เป็นยังไงกันบ้างครับเนื้อหาสาระในรายการวันนี้นะครับก็เราได้ทราบถึงแล้วนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนั้นมีสิทธินะครับและก็มีกฎหมายคุ้มครองเราอย่างไรนะครับเนื้อหาสาระของรายการ Direct Talk นั้นยังคงนำเสนอให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์นะครับเวลา 11 น.ถึง 12 น.กับผมกุลธวัฒน์ เผ่าสุวรรณและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.